สวัสดีครับ ทางกลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษาวันนี้นะครับ เราจะมา ใช้ทักษะนะครับ หรือว่าฝึกนะครับทักษะในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ โดยการรับส่งลูกบอลนะครับ นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกรวยนะครับ แล้วก็ลูกบอลนะครับ นะครับ ในการนะครับ แปด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ แปด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ เราจะแปนะครับ มีอยู่สามจังหวะด้วยกันนะครับ จังหวะที่หนึ่งนะครับ เราจะแปด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ เท้านำนะครับ จะเป็นเท้าที่เราไม่ถนัดนะครับ เท้าที่เราจะยิงนะครับ หรือว่าเราที่ที่เราจะส่งนะครับ เป็นเท้าที่เราถนัดนะครับ ในการส่งลูกบอลนะครับ โดยการหยุดนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นคุณครูนะครับ โดยการหยุด นะครับ หยุดด้วยฝ่าเท้านะครับ ถ้านักเรียนไม่ถนัดนะครับ จะหยุดด้วยข้างเท้าด้านในก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่งต่อนะครับ จนถึง สองถึงสาม นาทีนะครับ ส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้เกิดนะครับทักษะในการรับส่งลูกบอลนะครับ เพื่อฝึกการชำนาญนะครับ ในการส่งลูกบอลนะครับ จะต่อยอดนะครับ ไปจนถึงการเล่นทีมนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับ ได้ฝึก พัฒนากีฬาความเป็นเลิศนะครับ ในทักษะของนักเรียนนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียนนะครับ พอจะฝึกกันได้ใช่ไหมครับ ในการฝึกทักษะนะครับของเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นนะครับสามทักษะในการรับส่งลูกบอลนะครับ แปด้วยข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านนอกนะครับ แล้วก็แปด้วยหลังเท้านะครับ นะครับสำหรับนะครับวันนี้นะครับทางกลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็ได้ ฝึกทักษะนะครับ ให้นักเรียนได้เห็นนะครับ ก่อนที่นะครับที่ เราจะไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ล้างไม้ล้างมือนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจ็ดขั้นตอนนะครับ การล้างไม้ล้างมือนะครับ ไปที่ไหนก็สวมแมสให้เรียบร้อยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางกลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษาขอจบการนำเสนอการฝึกเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ